สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ บรรยากาศที่ค่ายเอกาทศรถเลยค่ะเช้านี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ มาตั้งแต่ตี 5 ครึ่งแล้วค่ะนะคะ พาคนที่บ้านมาว่ายน้ำค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ค่ายเอกาทศรถนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมีสนามไดร์กอล์ฟด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ คนมาไดร์กอล์ฟเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ สถานที่กว้างใหญ่นะคะ ร่มรื่นนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมสระว่ายน้ำกันนะคะเพื่อนๆ สระว่ายน้ำที่นี่ได้มาตรฐานนะคะ คนนอกสามารถเข้ามาว่ายน้ำได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีสระเด็กด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นะคะ นี่เลยค่ะสระว่ายน้ำของที่ค่ายนี้นะคะ ว่ายน้ำต้องมาแต่เช้าเลยเพื่อนๆ เพราะว่าคนน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันนี้คนจะเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พาไปชมใกล้ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ น้ำใสมากเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่บ้านเขาจะมาว่ายกันทุกเช้านะคะเพื่อนๆ ประมาณ 1,000 เมตรนะคะ แบบไม่หยุดเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ